เราพาเด็กๆมาเล่นสเก็ตบอร์ดกัน นี่ มังกร ปังปอน
บางคนทำสองสามช่องอ่ะ
อันนี้มันยังไม่ดีเท่าไหร่
แบบอย่างเช่นช่องแรกอ่ะมีเป็นพันวิดีโอเลย
ครับ
ช่องที่สอง นั้น มีเป็น ร้อยกว่าวิดีโอ
ครับ
แต่ว่าช่องที่สาม เด็กก็ยังดูดี อยู่เลย ก็ประมาณ50 ถึง 100วิดีโอ
นั่นแหละมันก็ต้องใช้เวลา กว่าจะมียอดวิวขนาดนั้นกว่าจะมีคนติดตามขนาดนั้นใช่ไหม แล้วก็ต้องตัดต่อคลิปวิดีโอออกมาให้น่าสนใจด้วยคนจะได้เข้ามาดูเยอะๆเนาะ โอเค เริ่ม เดี๋ยวไปดูเด็กเล่นน้ำกันต่อหลังจากเล่นสเก็ตบอร์ดไอ้สองหนุ่มกำลังเล่นน้ำครับ โอ้กำลังเล่นน้ำกันสนุกเลย <laughs> วู้ เล่นสเก็ตบอร์ดกันมาเหนื่อยๆเล่นน้ำกันต่อเย็นสบายไหมเย็นสบายกันไหม <laughs> นี่ โอ้ <laughs> อุ้ยพ่อสะดุดเก้าอี้ ดีไม่ล้ม เกือบล้ม อุ้ยเห็นปลาวาฬด้วย ปลาวาฬสีน้ำเงิน <laughs> เห็นปลาวาฬด้วยเมื่อกี้ ดำผุดดำว่าย นั่นไงปลาวาฬปลาวาฬ <laughs> น้องหายไปแล้วอ๋อมาแล้ว <laughs> ตัวอะไรเนี่ยใส่แว่นตาไอ้มดแดงเหรอ ไอ้มดส้ม ไอ้มดส้มกับไอ้มดชมพู แว่นตาไอ้แว่นตาดำน้ำ นี่ อ้าวยิ้มให้กล้องกันหน่อย ยิ้มให้กล้องกันหน่อย จะถ่ายรูปแล้วเอาชู2 นิ้ว